สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ มารีวิวรถกระบะนะคะ เข้าใหม่ล่าสุดแล้วก็ได้เป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ ได้เป็น ISUZU D-MAX ค่ะ เป็น หนึ่งจุดเก้า LDA นะคะ เป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาสุดพิเศษกันไปเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้ปีใหม่ใหม่ หกหมื่น เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามกันได้เลยค่ะ รับประกันนะคะ ในส่วนตัวรถไม่มีประวัติการชนนะคะ รถประวัติโครงสร้างเดิมนะคะ รถสวยตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตสามารถจัดฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ นะคะลูกค้าจัดฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ต่อเดือน นะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะได้เป็นสีเทาดำนะคะ ออกแบบโฉมใหม่มาล่าสุดเลยนะคะ เป็น D-Max ปี สองพันยี่สิบ นะคะโฉมก็จะออกเป็นโฉม ใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสน ถึง เก้าแสน บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้เป็น หนึ่งจุดเก้า เครื่อง พันเก้าร้อย เลยนะคะ สำหรับ ISUZU D-MAX คันนี้ค่ะ นะคะท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาดูรถโดยตรงค่ะ ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะนะคะ รถสวยอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากแนะนำสีเทาดำนะคะ เป็นตัว Highlander นะคะ ยกสูง Smart Cab นะคะ ขออนุญาตพาไปชมนะคะ ในส่วนของด้านในของ Isuzu คันนี้กันบ้างค่ะ ภายในนะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำ นะคะเบาะผ้าสีดำเลยนะคะสำหรับ ISUZU D-MAX นะคะคันนี้นะคะเป็นตัวแคปยกสูงนะคะ จะได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมจอเรียบร้อยนะคะคันนี้ พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะคันนี้คือใช้งานน้อยมากนะคะพวงมาลัยไม่เสื่อมไม่สึกเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะตัวสีดำเป็นเบาะผ้าเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นแคปเปิดได้นะคะ แคปเปิดได้เลยนะคะสำหรับ ISUZU D-MAX คันนี้ค่ะ รถสวยอีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำนะคะ แล้วก็ได้รถปีใหม่เลยนะคะ รถไม่น้อยมากๆค่ะ ไม่เป็นแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ถ้าใดสนใจติดต่อสอบถามนะคะ ดูโครงสร้างนะในส่วนของตัวประตูนะคะน็อตไม่เคยมีการขยับเลยนะคะสำหรับ D-Max คันนี้ค่ะ ให้ดูนะคะในส่วนของตัวรายละเอียดภายในของ ISUZU D-MAX ยกสูงคันนี้นะคะ นะคะโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ คัสซีนะคะ โครงสร้างรถบอดี้รถเดิมเลยนะคะสำหรับ ISUZU D-Max คันนี้ไม่มีประวัติชนนะคะ รถเดิมๆนะคะ เป็น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะคะ มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยค่ะ นะคะ มาพร้อมจอด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ คันนี้จะออกเป็นโซน เป็นโทนออกสีเทานะคะ เทาเกรนะคะ ไม่ไม่ใช่เทาดำนะคะ คันนี้จะออกเป็นสีเกรนะคะ ใครที่ชอบแบบสี ลักษณะพิเศษแบบนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูรถรถจริงได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเปิดให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัว ประตูแคปนะคะ ก็สามารถเปิดได้ปกติ อันนี้จะออกแบบมาสวยงามมากๆนะคะ ปรับโฉมด้านหน้านะคะ โฉมไฟหน้าไฟท้ายนะคะ โฉมรูปลักษณ์ใหม่ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาสุดพิเศษไม่แพงเลยนะคะสำหรับ Highlander คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ บริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะฝากแอดไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ เบอร์ติดต่อสามารถติดต่อได้โดยตรงค่ะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ นะคะ เราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าที่สนใจติดต่อสอบถามเงื่อนไขการออกรถ หรือว่าติดต่อสอบถามเส้นทางกันได้นะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รถสวยๆแบบนี้กันอย่างต่อเนื่อง นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ